มาต่อคำถามน้องผักแพรวนะคะ จากคลิปของเรตินอยด์เนาะน้องถามว่าถ้ายาดันสิวเกิน สาม เดือนแล้วยังไม่หายเกิดจากอะไรคะ จริงๆ เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ แล้วก็จากที่ใครเล่น TikTok นะ น่าจะมีหลายๆคนที่เปิดไปเจอเหมือนกัน คนที่เขาทำ challenge เกี่ยวกับการทายากลุ่ม retinoic acid adapalene อะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามันไม่ work
เคสแรกนะคะก็เป็นการใช้ตั้งแต่เดือนธันวาเนาะแล้วก็ยาวไปจนถึงเดือนมีนาเลยนะ แต่ก็ไม่ดีขึ้นก็เลยจำเป็นต้องหยุดค่ะ เคส สอง ก็เหมือนกันนะ ใช้นานมากกว่า สี่ เดือนเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ดีขึ้นเลยน้องก็เลยตัดสินใจหยุดแล้วก็คือสวยเลยหลังจากหยุดแล้ว
ทั้งสองเคสเป็นการทำไม่ได้เป็นเพื่อ anti aging แต่เป็นเพื่อการรักษาสิวนะ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมาก มีคนพยายามจะไปถามเหมือนกัน พยายามจะไปเชียร์ให้น้องใช้ต่อแต่น้องก็คือไม่ไหวแล้ว give up แล้วน้องถอดใจแล้ว ดังนั้นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นจากทั้งสองเคสนี้ ถ้าเกิดผิดต้องขออภัยเจ้าของเคสไว้ก่อนด้วยนะคะ อย่างแรกที่เป้คิดว่าจะใช่นะ เกิดจากการใช้ผิดวิธีค่ะ retinoic acid หรือว่า Retin A หรือว่า adapalene ยากลุ่มนี้ทุกหลอด เอกสารกำกับยาเขียนชัดเจนว่า เมื่อทาแล้วรู้สึกแพ้ระคายเคืองแสบลอกแดง ให้หยุดและลดความถี่ของการทาลง แต่หลาย ๆ คนนะคะมีความรู้สึกว่า ยิ่งมันลอกเยอะ ยิ่งมันเห่อเยอะ ยิ่งดี ยิ่งอยากหายไวก็ยิ่งโบกลงไป ซึ่งปริมาณนะคะเขาบอกไว้ชัดเจนว่าเท่ากับเม็ดถั่ว pea size Pea ก็คือถั่วลันเตาซึ่งมันเล็กนะ ใครใช้เกินนี้พังแน่นอนค่ะ ข้อ สอง นะที่น่าจะเกิดขึ้นได้จากทั้ง สอง เคส หรือว่าเคสอื่น ๆ ที่รักษาด้วยยากลุ่มนี้แล้วไม่สำเร็จก็คือเกิดจากการแพ้ยาค่ะ เนื่องจากยาทุกตัวนะ ต่อให้เป็นยารักษาสิวก็ตามนะคะ มันก็มีคนที่แพ้เหมือนกัน ใช่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รักษาดีรักษาหายทุกคนใช้หน้าใสปิ๊งปิ๊งแต่ว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือที่แพ้ก็คือแพ้ไงไม่มีทางชนะ เรานี่แหละค่ะ เป็นคนที่จะสังเกตผิวของเราได้ดีที่สุดในทุกๆวันที่เราส่องกระจกนะ ถ้าทาแล้วมันเป็นไปตาม step ที่บริษัทยาเขาบอกไว้หรือว่าคุณหมอบอกไว้เนี่ยโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่เป็นตามที่เขาบอกคือมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย รีบหยุดนะคะ ข้อที่ สาม ค่ะ น้องไม่ได้แพ้ยา น้องไม่ได้ใช้ผิด แต่สิ่งที่ทำให้เกิดสิวไม่หยุดคือผลิตภัณฑ์อื่นที่ใช้ร่วม ยาทำหน้าที่ดันสิวไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ใช้ร่วมไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้า มอยเจอไรเซอร์ กันแดด หรือแม้กระทั่ง บางคนแต่งหน้าด้วยรองพื้นแป้งอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้เราแพ้มันแล้วมันก็กระตุ้นให้เกิด comedone ใต้ผิวไม่หยุด ยามันก็เลยขับออกตลอดเวลาที่เรายังใช้มันอยู่ ดังนั้นระหว่างที่เรารักษาสิวอะค่ะ ให้สังเกตให้ดีนะคะ ว่าแพ้อะไรไหม